อย่างนี้ชนรถเขาเหรอ
คิดอาทิตย์เมื่อกี้
พ่อก็แบบเฮ้ย
พ่อบอกกระจังเกือบแตก
แล้วเป๊ะอยู่แล้ว
เป๊ะอีกแล้ว
ตลอดเรื่องไงปีนึงเหลือสอง
ไม่เลือดอ่ะ
อ๋อแกะสิวตอนเช้า
เอาอีก
แล้วทำไมเด็กไม่กบอ่ะ
ลืมมันมันออกมาเหรอ
เลือดซึมเลยนะเออค่อยไปกบ
ไม่ตอนแคะมันไม่ไม่ออก
เออมันเป็นสะเก็ดมั้งหนูแต่งเท่านี้แหละขนตาไม่ต้องติดหรอกขี้เกียจแล้ว
เดี๋ยวดูดิ นะดิ
รักแขกเหรอพ่อ บริหารเสียงก่อนเร็วต้องร้องเพลงไปอ่ะ
พูดบางว่า
ดังไหม
ร้องเพลงนี้เหรอ
เอ้าอีกคนนึงเมื่อไหร่จะให้พูดอีกคนก็ ตัดที่ด้วย
ใจกันไกลสัม
เอาให้ถูกเถอะ
ต่างกันใจกันไกลสัมพันธ์
ช่องเจ็ด พี่พีทแล้วตอนที่ไป สารแหน่คืออะไรอ่ะ
กันตนา
กันตนามันออก
เดี๋ยวจะไป
ช่องเจ็ด อ้าวรู้ช่องเจ็ดอยู่นั่น
ไม่ได้ไปพูดกับใครเลย
เขาอะไม่มีรู
ติดหัว
พี่ยังอยู่ข้างหลังเลย
เหม่งจำได้ไหมที่เป็นฝรั่งเขาดาวที่เป็นผีอ่ะที่เต้ยเล่นอ่ะ
ใช่เหรอ
เอาไหม
ป่าป่าไม่เป็นไรจ้ะ
ปลอมอ่ะ
วันนี้ครับนี่ไม่ต้องถ่ายถ่ายวิดีโอ
สเปรย์ไหมพี่บุ๊คสเปรย์ไหม โอ้ยยุงกัด
ต่างสุขสันต์ตื่นตัน
ทุกคนบอกว่าเสียงมา
ร้องไม่ได้วะ
เสียงมายังเสียงมายังเสียงมาแล้วหยุดร้อง
แล้วแล้วตอนร้องยังเห็นโอ้
ได้ยังเห็นไหม
อันนี้ช็อตเด็ด
นะ
ช็อตเด็ดเสียงดัง
เห็นไหมเห็นไหม ออกเลย
ไม่เสียงมันดังเพราะว่ามันเป็นแจ็คเก็ตหนัง
มันต้อง ทำงานมันต้องแบบ ใช่เสียง
นี่จะมีเสียงบ้างไหม
แจ็คเก็ตหนัง
เน็ตอยากได้เสียงไหม เดี๋ยวให้ไป
ดูเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เอามันมีอีกเหรอ
ตอนนี้คุยท้องเลย
ลาเล่นลาเล่นขอโทษนะ
ให้น้องไปเตรียมตัวไหม
ป้าไปกันเถอะไปแต่งหน้ากันเถอะเดี๋ยวตายยังไม่เสร็จเลย
ใช่